มาเด้อ มาเด้อ ปลา ปลา ปลาแห้ง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว พอละมั้ง มาครับพี่น้อง กินข้าว <laughs> ทำคือ โอ้ย อิ่ม
ไม่ได้กินอะไรเลย
เที่ยง ดูข้าวเหนียวตั้งเยอะอะ ป๊าด
ข้าวเหนียวตั้งเยอะ เหลือแค่เนี้ย ข้าวเหนียวกิโลนึงอะตัวเอง
กินเยอะมาก
ไม่ไหวแล้ว